สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เมื่อกี้ เอ้ย ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> เอารถแม่มา เข้าไปจะถอนฟัน แต่ก็ถอนไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันอันตราย จะถอนซี่ในนี้ฟันกราม หมอบอกยังถอนไม่ได้ แต่ฉีด แต่ฉีดไอ้นี่ไปแล้ว <laughs> ฉีดยาชาไปแล้วห้าเข็ม <laughs> นู่น โรงพยาบาล <laughs> นี่สีชมพูนู่น <laughs> ก็เลยจะกลับบ้าน แต่ก่อนกลับก็แวะ ก็เดินมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เขา นี่ร้านนี้ ร้านอยู่ข้างในนี้ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่กับพ่อ ตอนแรกจะซื้อให้แม่กับพ่อสองคน ปรากฏว่าอยากกิน <laughs> อยากกินด้วย ก็เลยซื้อของตัวเองด้วย กลายเป็นซื้อสามถุง ตะนาว นี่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  ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เส้น เส้นใหญ่กับบะหมี่ไม่ใส่ผักของแม่ กับพ่อของเราก็เป็นใส่ผักด้วยของเราใส่ผัก เก็บไว้ในรถเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้ว จะกลับแล้ว จะกลับบ้านแล้ว แต่จะไปตลาด ไปตลาดก่อน แวะซื้อลูกชิ้นสักหนึ่งกิโล <laughs> จะซื้อลูกชิ้นหนึ่งกิโล <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> เราใส่แมสก่อน <laughs> ใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน อืม กุญแจรถ <laughs> จะไปแล้ว ถอยรถก่อน ถอยรถก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ